หน้าร้อนแบบนี้ ทุกคนคงมองหาลานกางเต็นท์ที่มี 3 อย่างนี้อยู่ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ ริมน้ำร่มรื่น และลมเย็นสบาย ที่นี่แพรเจอครบเลยค่ะ เป็นลานกางเต็นท์เปิดใหม่อยู่เพชรบุรีนี่เอง บรรยากาศคือดีสุดๆ ถึงแม้เราจะเหมาลาน แต่เราก็มีเพื่อนมานอนด้วยไม่เหงาใจเลยค่ะ
อยู่กับเราตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ อยู่ทั้งคืนเลยนะ
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้น long trip แรกในปีนี้ กับที่แรก Little Hideaway อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรวีย่าพาเที่ยวนะคะ รอบนี้ค่ะจะเป็น solo long trip 4 วัน 3 คืนนะคะ ซึ่งแพรจะไปโซนแถวๆเพชรบุรีนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้นี่ ร้อนๆนี่เราต้องไปเล่นน้ำริมแม่น้ำเนาะ อย่างที่แรกที่แพรจะไปของคืนนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ Little Hideaway Camping อยู่แถวๆโซนริมแม่น้ำเพชรบุรีนะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ประมาณ 140 โลก็สัก 2 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ นี่แพรออกเดินทางวันพฤหัสนะ ออกเดินทางตอน 10 โมง ออกเร็วหน่อยเพราะว่าเราจะไปแวะเปลี่ยนยางก่อน เนื่องจากน้องมังคุดเนี่ยล้อเริ่มสึกแล้ว แล้วเราไป long trip ด้วยเราก็เลยเอ้ยเอาปลอดภัยไว้ก่อน ก็เลยว่าจะแวะเปลี่ยนยางก่อนดีกว่า ก็เดี๋ยวแพรจะวิ่งเส้นพระราม2นะคะ มันมีโฮมโปรมหาชัยที่มีบีควิกอยู่ ก็เลยว่าจะแวะที่นั่นก่อน แล้วเราค่อยไป Little Hideaway Camping นะจ๊ะ ถึง B Quick แล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา ลงไปเปลี่ยนยางกัน ตอนนี้แพรอยู่ที่ B Quick Home Pro มหาชัยนะคะ มาเปลี่ยนยางอะค่ะ
ยางรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากในการขับขี่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกยางที่ดีมีคุณภาพและก็ไว้ใจได้ค่ะ
จากที่แพรได้ศึกษามาเนี่ยแพรก็ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนยางเป็นแบรนด์ Nexen Tire จากเกาหลีใต้นะคะ โดยรุ่นที่แพรใช้เนี่ยจะเป็นรุ่น Enfera SU1 นะ ยางสมรรถนะสูงพิเศษสำหรับการขับขี่แบบสไตล์สปอร์ต คือแพรชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่าเขาออกแบบมาสำหรับการขับขี่แบบสไตล์สปอร์ตโดยเฉพาะ ซึ่งมันเป็นแนวที่แพรขับเลยนะ แนวเฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ย ก็คือตอบโจทย์ก็เลยจัดเลยจ้า
ความพิเศษของรุ่นนี้นะคะ จุดแรกเลยก็คือร่องรีดน้ำด้านข้างค่ะ เขาออกแบบมาเพื่อรีดน้ำออกจากหน้ายางได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด เพื่อช่วยให้การขับขี่บนพื้นเปียกได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น จุดต่อมาก็คือร่องระบายน้ำที่กว้างถึง 4 ร่อง ช่วยให้รีดระบายน้ำได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ด้านไหล่ยางก็เป็นทรงบล็อกสุดแกร่ง ซึ่งจะช่วยให้ยึดเกาะพื้นถนนได้ดีขณะที่เราเข้าโค้ง ไม่ว่าจะถนนเปียกหรือถนนแห้งก็เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจไม่มีหลุดค่ะ ตัวร่องดอกยางเขาก็ออกแบบพิเศษที่ช่วยให้การควบคุมมีเสถียรภาพและความแม่นยำมาก สุดท้ายคือหน้ายางส่วนกลางค่ะทำมาเป็นแบบบล็อกที่แข็งแรงที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทรงตัวทางตรงได้อย่างดีเยี่ยม นอกจากนี้ Nexen Tire ยังเป็นยางที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องของความเงียบ ถึงแม้จะเป็นยางที่ดอกใหญ่ก็ยังมีความนุ่มเงียบมากกว่าปกติ เหมาะสำหรับกลุ่มผู้ใช้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองหรือนอกเมืองก็ได้ทั้งนั้นค่ะ
Nexen เนี่ยเขาเป็นแบรนด์น้องใหม่นะคะ หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินชื่อเนาะ เดี๋ยวแพรจะเล่าประวัติให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือเขาเป็นแบรนด์ยางรถยนต์จากประเทศเกาหลีใต้นะคะ ที่ได้รับรางวัลความพึงพอใจจากผู้ใช้งานอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ 14 ปีซ้อนเลยนะ แล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นยางติดรถยนต์ของ Porsche ถึง 3 รุ่นด้วยกัน ก็คือ Panamera Macan แล้วก็ Cayenne รวมถึงแบรนด์ชั้นนำอีกหลายแบรนด์เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น BM Mercedes-Benz Volkswagen และเขาก็ได้เป็น Official Partner กับ Manchester City ตั้งแต่ปี 2015 ล่าสุดได้เป็น Official Partner กับ Juventus ในปี 2023 นะคะ และที่สำคัญ ตั้งแต่เขาผลิตยางมาตั้งแต่ปีคศ 2000 จนถึงปัจจุบันเนี่ยผลิตยางมาแล้ว 500 ล้านเส้นนะคะ ยังไม่เคยมีการ recall หรือตีกลับเลยนะทุกคน และที่แพรชอบมาก ๆ เลยคือเขามีการรับประกันยางบาดบวมแตกเคลมฟรี 1 ปีจ้า คุณภาพดีแล้วราคาก็ไม่แรงเลยนะคะทุกคน อย่างนะวันที่แพรมาเปลี่ยนที่ B Quick วันเนี้ยเขาจัดโปรโมชั่นด้วยราคาตกเส้นละประมาณ 2,000 กว่าบาทเองอะทุกคน คือคุ้มมากเลยนะถ้าเทียบกับคุณภาพอะใครสนใจนะคะก็สั่งซื้อได้ที่ B Quick และ MMS ทุกสาขา รวมถึงแบรนด์ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศนะคะ ผ่านทาง Facebook Nexen Tire Thailand นะคะทุกคน ก็นี่น้องมังคุดซ่อมเสร็จแล้วอยู่ข้างหลังนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยนะคะ ว่าเขาจะนุ่มเงียบเรียบอย่างที่เคลมไว้หรือเปล่านะจ๊ะทุกคน แล้วเราก็ไปดูเส้นทางไปเจอกันที่ลานเลยนะจ๊ะ ไปจ้า
เราก็ขับไปทางถนนพระราม2เรื่อยๆ จนเจอแยกซ้ายไปทางเพชรบุรี เพื่อเข้าสู่ถนนเพชรเกษมหรือถนนหมายเลข 4 ค่ะ
หลังจากที่เปลี่ยนยางมานี่แพรก็ได้ขับมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ความรู้สึกเนี่ยคือมันต่างจากก่อนเปลี่ยนเยอะมากเลยนะทุกคน คือ feel แรกที่สัมผัสได้เลยคือเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการขับขี่มากขึ้นอะเวลาเราเข้าโค้งหรือเราแบบแซงอะไรเงี้ย มันมั่นใจขึ้น มันเกาะถนนดีขึ้นอะมันไม่แกว่งอะมันไม่ส่ายอะและอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือมันเงียบ มันเงียบขึ้นกว่าเดิม คือแพรพยายามขับทุกวิถีทางของสไตล์แพรแล้วนะ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะจริงๆ ทำไมเราถึงเพิ่งมารู้จักเนี่ย คือแบบราคามันถูกแล้วมันก็ดีมากเลยอะดีกว่าอันเดิม อันเดิมเปลี่ยนมาแพงด้วย อันนี้คือไม่ได้ fake หรืออะไร คือพูดตามความจริงเลยนะ ตามความที่ใช้จริงเลยนะคะทุกคน เชื่อได้ ดีจริง ขับมั่นใจมาก ไปจ้า ไปเกย ไปเกย ไม่ต้องสงสัยนะว่าใครถือกล้องให้ ไม่มีใครจ้าค่ะ ตั้งกล้องล้วนเลยจ้า ด้านข้างไม่มีคนนะ นี่ อันนี้คือการหมุนขาตั้งกล้องนะจ๊ะ ที่เราติดไว้ที่รถนะคะทริปนี้โซโล่ จะได้โซโล่จริงไหมนะคะ ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีคนตามมานะ ไม่รู้ว่าได้โซโล่จริง ๆ หรือเปล่านะ นะคะ ใน long trip นี้นะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้โซโล่สักกี่ทริป
เราก็ขับเส้นเพชรเกษมไปอีก 46 กิโล แล้วก็ยูเทิร์น ยูเทิร์นเสร็จให้ชิดซ้ายไว้นะคะ พอไปต่ออีกเพียง 200 เมตร ก็เลี้ยวซ้ายแล้วค่ะ จากนั้นก็ตรงไปอีกประมาณ 2 กิโล จนเจอแยกใหญ่ก็เลี้ยวซ้ายอีกที แล้วไปต่ออีก 2 กิโลครึ่ง หรือขับไปจนเจอป้ายท่ายาง ก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีค่ะ ไปอีกเพียง 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าซอยท่าโลซอย 8 จากตรงนี้ไม่ต้องดู map แล้วนะคะ เพราะว่า map อาจจะพาหลงได้ ให้ขับไปตามป้ายลานเลยนะคะ เขาจะมีป้ายบอกอยู่เรื่อยๆ จนถึงลานเลย ซึ่งจากปากซอยเข้ามาก็ประมาณกิโลกว่าก็ถึงลานแล้วค่ะ
ตอนนี้ก็ถึง Little Hideaway แล้วนะคะทุกคน แต่ดูเหมือนว่าเราจะเหมาลานเลยนะ ไม่มีคนเลยอะ ตอนนี้บ่าย 3:30นะคะทุกคน เดี๋ยวไปติดต่อก่อน นี่เรามาถูกลานอยู่เนาะ ลานก็คือแบบเป็นลานไซส์เล็กเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นห้องน้ำนะ เนี่ย ห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็บริเวณลานก็ประมาณนี้เลย สวัสดีค่ะ ที่จองไว้อะค่ะ วันนี้ไม่มีใครเลยเหรอคะ หนูคนเดียวเลยเหรอ <laughs> แต่พี่ก็พักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ โอเค <laughs> น้ำเล่นได้ไหมคะ นี่ค่ะแม่น้ำ น้ำเล่นได้มีชูชีพ ลงมาดูโซนแม่น้ำนะคะ ลานร่มรื่นอยู่นะทุกคน นี่น้ำ เราดู อุ้ยมีปลาด้วย เท่าที่เห็นเนี่ย มันจะมีเป็นชั้นๆ จะมีประมาณ3ชั้น นี่ชั้น1 ก็คือบนสุด แล้วก็ตรงนี้ก็คือชั้น2 แล้วก็ชั้น3จะเป็นพื้นดินนะคะ โอเคทุกคนแพรเลือกที่กางเต็นท์ได้แหละ แพรจะกางตรงนี้แหละ ชั้นบนสุดนะ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำแบบนี้ แล้วก็ที่เนี่ยลมพัดดีเลยนะทุกคน เนี่ยลมเย็นสบายเลยอะ เดี๋ยวเราไปขนของแล้วก็กางเต็นท์กันดีกว่า จะบอกว่าตั้งแต่แพรมาถึงตอน 3:30อะ ลมพัดไม่หยุดเลยนะ คือลมดีมากณวันที่แพรมาเนี่ยเป็นปลายมีนานะคะทุกคน ลมดีจริงๆ แล้วโซนที่แพรกางก็คือโซนริมน้ำนี่จ้า เราเอา poler มากางนะจ๊ะ วันนี้เน้นเป็นสายเบานะคะ เอา poler น้องเขียวมากาง แล้วด้วยความที่วันนี้เราเหมาลานนะคะ เราก็เลยได้ที่ Exclusive เลยค่ะ คือที่ตรงนี้วิวดีมาก วิวข้างหน้าเราก็คือเป็นวิวน้ำอย่างนี้เลย วิวยังสวยอ่ะ เขาเป็นแบบเป็นน้ำแบบโค้งนะคะทุกคน แต่ว่าน้ำลึกนะ ลึก จะมีตื้นก็คือตรงนั้น แค่นั้นเลย ถ้ามีเวลาอาจจะลงไปให้ดูว่ามันตื้นแค่ไหนนะคะ คือโซนริมน้ำอ่ะเขามีต้นไม้ นี่ เดี๋ยวให้แหงนให้ดูข้างบนเลย เนี่ยมันเป็นต้นไม้แบบเนี้ย ซึ่งมันจะร่ม แพรคิดว่าตรงเนี้ยน่าจะร่มทั้งวันนะ พระอาทิตย์เนี่ยจะขึ้นทางฝั่งแม่น้ำนะ ตะวันออกอยู่ทางนี้ ฮัลโหลค่ะ เซเว่นค่ะ พอดีที่นี่เขามีเซเว่นมาส่งถึงนะคะ แล้วแพรก็สั่งเซเว่น แต่ด้วยความที่เราสั่งน้ำแข็งไปแค่2ถุง 20 บาทเขาไม่ส่งนะคะ มันต้องให้ครบ100 ก็เลยเพิ่มของไปนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขามาเก็บตังค์หน้างานนะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ อ๋อ ถึงทิศ ทิศตะวันออกเนี่ยจะอยู่ฝั่งแม่น้ำ พระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งแม่น้ำนะ เพราะฉะนั้นตอนเช้านะเต็นท์เราก็จะร้อนนะ ถ้าเราเก็บเต็นท์ช้าก็อาจจะร้อนได้ แต่คิดว่า รอดูพรุ่งนี้แล้วกัน ส่วนทิศตะวันตกนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งข้างหลังตรงนี้นะคะ จริงๆตรงนี้พื้นที่เขากว้างมากนะคะทุกคน เป็นลานหญ้าหมดเลยนะ ลานเขาเนี่ย แต่ว่าตรงนี้จะร้อนหน่อย เพราะว่าเขาไม่ได้มีต้นไม้ค่อยให้ร่มเงา อ่ะดู นี่โล่งเลยจ้าตอนกลางวันก็จะร้อนหน่อยนะบริเวณเวิร์งนี้นะคะแต่ริมๆเนี่ยก็จะร่มหน่อยสังเกตจุดดำๆดำๆตรงนี้ก็คือจุดต่อไฟนะคะทุกคน เนี่ยจุดต่อไฟก็คือถี่เลยนะอยู่เลาะริมขอบหมดเลยนะคะ จนถึงตรงนี้ตรงนี้ก็คือ นี่ค่ะโซนริมน้ำเนี่ยจะร่มนะ ดูต้นไม้ซะก่อนดู ไม่ร่มก็ให้มันรู้ไป นะ ห้องน้ำนี่มีเครื่องเล่นเด็กด้วยแล้วก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ เอาจริงๆเนี่ยคือ พาชมหมดแล้วนะอาจจะไม่ต้องสำรวจร้านก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวพาสำรวจร้านกันหน่อยละกันไปดู ห้องน้ำว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ
สำรวจลานกันจ้า นี่ป้ายทางเข้านะคะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆ จอดรถทางด้านขวาได้เลยค่ะ ที่นี่ต้องจองมาก่อนเท่านั้นนะคะ ไม่รับ walk in แล้วก็จำกัดเต็นท์วันละ 17-20 เต็นท์เท่านั้นค่ะ โดยจะเช็คอินได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เช็คเอาท์บ่าย 2 ลานหญ้าที่เห็นก็คือกางเต็นท์ได้ทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าโซนนี้อย่างที่บอกนะว่าจะร้อนหน่อย เพราะว่าไม่มีต้นไม้คอยให้ร่มเงาเท่าไหร่ ที่นี่มีสัญญาณมือถือทุกค่าย นำสัตว์เลี้ยงเข้าได้ แอร์ก็เข้าได้นะคะ และนี่ก็คือห้องน้ำ โซนนี้จะเป็นจุดล้างจานแล้วก็จุดทิ้งขยะค่ะ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงนะ เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน ห้องน้ำหญิงจะมีทั้งหมด 5 ห้อง แบ่งเป็นห้องอาบน้ำ2ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ห้องสุขา 3 ห้อง เป็นแบบชักโครกหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำชายกันต่อ อ่ะ มาแวะดูจุดต่อไฟกันหน่อย มีฝาปิดอย่างดี เตรียมสายไฟมายาว 3-20 เมตรก็เพียงพอค่ะ และจุดต่อไฟเนี่ยก็มีอยู่เยอะเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเครื่องเล่นเด็กให้ด้วย อยู่ข้างห้องน้ำชายเลย ในห้องน้ำชายก็จะมีโถปัสสาวะชายให้ด้วยนะคะ ซึ่งห้องน้ำชายเนี่ยจะมีห้องสุขา2ห้องเป็นแบบชักโครกเหมือนกัน แล้วก็มีห้องอาบน้ำ2ห้อง มีเครื่องทำน้ำอุ่นเช่นกันค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากเลยนะสำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่จะคิดคนละ 150 บาท เด็กอายุ 12-15 ปีคิด 100 บาท เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปีฟรี และผู้ใหญ่อายุมากกว่า 70 ปีก็ฟรีเช่นกัน นี่ค่ะ มีชูชีพแล้วก็ห่วงยางให้ด้วยนะ นี่คือบริเวณโซนริมน้ำค่ะ ซึ่งสามารถกางเต็นท์ได้ประมาณ 5-6 เต็นท์นะคะ ที่นี่นำเตาไฟฟ้ากระทะไฟฟ้ามาใช้ได้นะ แต่ว่าจะคิด 50 บาทต่อวันค่ะ สำหรับข้อห้ามนะคะ ก็คือห้ามก่อไฟบนพื้นหญ้า ห้ามเล่นน้ำตอนกลางคืน แล้วก็งดส่งเสียงดังตั้งแต่ 4 ทุ่มถึง 7 โมงเช้าค่ะ
ตอนนี้ 6 โมงนะคะ อุณหภูมิ 29 องศานะคะทุกคน ลมก็ยังพัดไม่หยุดเลยนะคะ พัดดี พัดเก่งเหลือเกิน เดี๋ยวเราก็จะทำอาหารทานกันแล้วค่ะ พูดเหมือนเป็นยิ่งใหญ่เนาะ จริงๆไม่ใช่ จริงๆก็คือเอาอาหารที่เราซื้อในเซเว่นเนี่ยแหละค่ะ มา mix and match DIY ผสมกันให้เป็นเมนูสุดพิเศษของเราในเย็นนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ ข้าวสวยหอมมะลิ ขาดไม่ได้เลยข้าว ตามมาด้วยนี่ค่ะ แมงกะพรุนน้ำมันงา
ต่อด้วยนี่ค่ะ เพิ่มความละมุนด้วยไข่ออนเซนนะคะ และสุดท้ายเพิ่มความญี่ปุ่นหน่อยด้วย สาหร่าย อบนะจ๊ะ เปิดข้าวสวยมาก่อนเลย ตามด้วยกระพุนน้ำมันงาจ้า แกะเลย ก็ใส่น้องเข้าไปเลย ตามด้วยนี่จ้าไข่ออนเซน ชัวบวาย น้องร่วง โอ้ยทุลักทุเลแท้ โรยสาหร่าย ตามด้วยนี่จ้าโชยุ ก็คือไม่รู้นะว่าอร่อยหรือเปล่า ก็มีอะไรก็ใส่ไปให้หมดนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็คลุกจ้า คลุกให้เข้ากัน เถ้าแก่น้อย สีชมพู แผ่นแรก เอามาห่ออย่างนี้นะจ๊ะ คำโตๆหน่อยเพราะว่าเราหิว ห่อแบบนี้ แล้วเราก็เอาเข้าปากนะจ๊ะ ว่าไปอร่อยนะ มันมีความกรึบๆของแมงกะพรุนอะแล้วก็มีความแบบ ความไข่ออนเซ็นที่มันคลุกกับข้าวแล้วมันทำให้แบบ มันนุ่มอะมันเคลือบมันละมุนอะอร่อยนะเนี่ยว่าไปแต่จะบอกว่าสาหร่ายซองเดียวไม่พอนะคะนี่ยังเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยอะอาจจะต้องสาหร่ายสัก2ห่อฮะ ฟินมาก ไม่มีมารยาทอีกแหละพูดตอนกินข้าว <laughs> เสียดาย น้ำมันลึกอะ ไม่กล้าลงอะคือแพรรู้สึกว่า น้ำมันขึ้นมาอีกอะ แล้วมันมองไม่เห็นพื้นแล้วอะก็เลยไม่กล้าจุ่มเท้าลงไป ตอนแรกดูรีวิวอะเขาบอกว่ามันประมาณเข่าเองอะ คิดว่ามันจะลงได้นี่คือเตรียมมาเล่นน้ำโดยเฉพาะเลยนะ สงสัยวันที่แพรมาน้ำมันขึ้นแล้วเดี๋ยวแพรก็จะอาบน้ำเข้าเต็นท์นอนแล้วเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าพรุ่งนี้แผนจะแน่นมากเพราะว่าตอนเช้าต้องตื่นมา ตี 5:30ถ่ายภาพพระอาทิตย์ขึ้นถ่ายลานแล้วก็จะต้องมูฟไปอีกลานหนึ่ง แล้วต้องไปขึ้นเขาที่เขา300ยอดเดิมตอนแรกแผนของ long trip เนี่ยมันชิลมากนะทุกคน มี3วันใช่ไหมวันแรกแพรมาที่นี่วันที่2แพรจะไปเทนชิ แล้วก็ไปบ้านกลางไปดูผีเสื้อวันที่3เนี่ยจะไปบิ๊กลีฟไปล่องแพยางก่อนแล้วก็จะไปนอนที่ใจใสซึ่งจะนัดกับพวกแก๊งสาวๆไว้ แต่แพรวีย่าไม่เคยสบายค่ะทุกคนเมื่อวานพี่มดมีกินาแก ทักมา บอกว่าพี่จะมาขึ้นเขา300ยอด มาไหม เดี๋ยวแวะรับที่เทนชิอ้าว แล้วเขาบอกว่าเขามันประมาณ2ลูก แล้ววิวมันสวย เราชอบขึ้นเขาอยู่แล้วไง เฮ้ยรองเท้าได้มาปะเอามาชอบขึ้นเขาอยู่แล้วไงแล้วเราไปผิดหวังจากมูลาอิไม่ได้ไปนะคะเพราะว่าพม่ารบกันยกเลิก ไม่ได้ไป ก็เลยมาเดินที่นี่ก็ได้ก็เลยเปลี่ยนแผนหมดเลย จากทริปโซโล่จะมีโซโล่แค่วันนี้นะคะอีก2ทริปไม่ได้โซโล่แล้วนะจ๊ะเพราะพรุ่งนี้ พี่มดกับพี่ตั๊กก็จะมาที่เทียนชิเบียร์ก็จะตามมา ที่เทียนชิ ไปขึ้นเขา แล้วอีกวันหนึ่งก็จะไป ใจใส
ไปบิ๊กลีฟแล้วก็ไปชมผีเสื้อที่บ้านกลาง เพราะฉะนั้นน่ะอยากให้ทุกคนน่ะตาม คลิป 3 EP ที่ติดกันเนี่ยนะ อยากให้แบบว่าดูทุก EP นะแล้วจะรู้ว่า แพรวีย่ามันโหดเว้ยมันจะไหวไหมวะมันจะเหนื่อยไหมวะยังไม่รู้เลยเหมือนกันแต่ก็ คิดว่า มันเป็นอะไรที่ท้าทายนะเราจะต้องทำให้ได้มันชิลจนไม่อยากถ่ายอะไรเลยอ่ะทุกคนเจอกันตอนเช้าเลยนะทุกคนแพรขอชิลๆแบบยาวๆเลยแล้วกันนานๆจะได้มาแบบชิลคนเดียวสักทีหนึ่งนะคะ ดีมาอยู่เป็นเพื่อนกันเนี่ยโอเคค่ะกระทบแสงกล้องเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยอ่ะ ทำไมตาเป็นสีนี้อ่ะ ไหนหันมาใหม่ดิ <laughs> ดีมาอยู่เป็นเพื่อนกันมาอยู่เป็นเพื่อนกัน วันนี้เราไม่เหงานะคะ นี่ เรามีน้องมานอนเป็นเพื่อนเราด้วย อยู่กับเราตรงนี้นะ อย่าไปไหนนะ อยู่ทั้งคืนเลยนะ โอเคนะ นี่ทุกคน อ่ะ แพรได้ยินเสียงตุ๊กแกนะ เสียงตุ๊กแกมาจากห้องน้ำนะ มาจากห้องน้ำ ไม่รู้ห้องน้ำหญิงหรือห้องน้ำชาย เดี๋ยวลองไปดูก่อน ดูในห้องน้ำ ไม่มีตุ๊กแกนะคะ เท่าที่ดูตรงเพดานนะ เมื่อกี้เราได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำหญิงแต่ว่าเท่าที่ดูอ่ะ ไม่มีนะ น่าจะเป็นเสียงจากที่อื่นแหละทุกคน อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆพาดูห้องน้ำตอนกลางคืน ไฟสว่างอยู่นะ สว่างจ้าเลย รีวิวน้ำอุ่น เปิดปุ๊บ อุ่นจริง น้ำไหลแรงอยู่นะ ก็โอเคนะ โอ้ เห็นสายเหมือนไม่แรงแต่ว่าพอกระทบแล้วแรงอยู่นะ แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ ฝักบัวเขาแบบปรับระดับได้ด้วยนะทุกคน นี่ ถ้าเป็นกดอันนี้ก็เป็นแบบฉีดพุ่งนี้นะ พุ่งกระฉูด แต่ถ้าเป็นแบบนี้ก็จะกระจาย แต่ว่าถ้ากลางๆกดไว้ตรงกลางก็จะเบาๆ ถ้าริมๆก็จะแรงๆ มีลูกเล่นนะ อุ่นอยู่นะเนี่ย อุ่นอยู่ อุ่นอยู่ ไฟลานข้างนอกก็สว่าง มีโซนอ่างล้างจานก็สว่างนะคะ นี่จ้า สั่นๆนิดนึงนะทุกคนแพรไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาแต่พยายามทำให้นิ่งๆไว้ นี่ค่ะ โซนข้างนอกทางเดิน ตรงนี้ก็จะมีไฟอยู่ตามจุดทางเดินนะ นั่นก็จะเป็นที่จอดรถนี่เป็นทางข้างหน้า จนถึงข้างหน้านู้นเลยเขาก็จะมีไฟ อยู่ตามทางเดินนะคะแล้วเดี๋ยวกลางคืนเขาน่าจะปิดรั้ว นะก็ปลอดภัยอยู่ ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งลานกางเต็นท์เรา ก็ สว่าง เป็นไฟปิงปองที่ไม่ได้ดูสว่างมากแสงมันไม่รบกวนเราอะส่วนตรงลำธารด้านล่างเนี่ยก็จะมีไฟ ตรงทางลงบันไดนะคะแล้วก็ตรงด้านล่างสุดนะ มีตรงศาลาตรงนู้นด้วยไม่รู้เป็นศาลาอะไรก็จะมีไฟ นะ 7 โมงพระอาทิตย์ก็คือขึ้นไปอยู่ตรงนู้นแล้วนะคะ ที่นี่พระอาทิตย์ขึ้นไวมาก เมนูเช้านี้นะคะ ข้าวคลุกปลาแซลมอนคั่วกรอบนะคะ เริ่มจากนี่ค่ะ ข้าวสวยหอมมะลิ เจ้าเดิมเจ้าประจำที่ต้องมีนะคะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ น้ำพริก ปลาแซลมอนคั่วกรอบนะ อย่างนี้เลย น่ากินน่ากิน และที่ขาดไม่ได้ความนัว เพิ่มความนัวนะคะ ไข่ออนเซนนะจ๊ะ สุดท้าย ห่อด้วย สาหร่ายอบนะคะ รอบนี้เป็นสีเขียว เมื่อวานเป็นสีชมพูนะ มา อร่อยอยู่นะสูตรเนี้ย แต่จะเผ็ดนิดนึง มันมีความกรอบ ของปลาแซลมอน แล้วก็ ความเผ็ด แล้วก็ความนัวอ่ะโอ้โห ตอนนี้ 8:30 นนะคะ อุณหภูมินะตอนนี้ประมาณ 31 องศานะคะทุกคน ยังไม่มีลมนะเช้าเนี้ย แดดเนี่ยน่าจะส่องช่วงเช้าตอนที่พระอาทิตย์ขึ้น แล้วพอเขาขึ้นสูงมาโดนกับพวกต้นไม้ลำไรลำไรอ่ะ มันก็จะร่มแหละ เก็บเต็นท์สายๆได้อ่ะเพราะว่ามันแค่ร้อนแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็ร่มนะคะ ตอนกลางคืนอ่ะสักประมาณหัวค่ำประมาณ2 ทุ่ม 3 ทุ่ม ถึงสัก5 ทุ่มอะค่ะ ลมจะนิ่ง แล้วมันจะร้อน แต่ว่าพอช่วงดึกๆอ่ะตั้งแต่เที่ยงคืนเป็นต้นไปอ่ะอากาศเย็น ยุงเมื่อคืนมีนะ แต่ว่าแมลงไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ประมาณ 2-3 ทุ่มเขาก็ปิดประตูลาน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยด้วยนะคะ ที่ร้านก็มีกล้องวงจรปิดด้วย ลานเนี้ยค่ากางเต็นท์แค่150 บาทนะ แต่ว่าแพรรู้สึกว่า มันน่าจะแพงกว่านี้เพราะว่าด้วยความที่ลานสะอาด แล้วมันลานหญ้าร่มริมน้ำด้วย มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีเครื่องเล่นเด็กด้วย คือ ทุกอย่างมันแบบ มันเกินกว่า 150 บาท ที่เราเจออะนี่ 8:30 นเนอะเดี๋ยวแพรก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็ มูฟเดินทางไปอีกลานหนึ่งแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากคลิปของลองทริปนี้ด้วยนะคะ ทั้ง 3 คลิปนะ รับรองว่าสนุกแน่นอน โดยเฉพาะพรุ่งนี้กับมะรืนนะคะทุกคน แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย